สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มี FC หลายท่านบอกมานะครับว่า ถ้ามาร์กไม่ตรงรถมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนั้นเป็นความคิดของเด็กหัดงานหรือว่านักศึกษาเพิ่งจบใหม่ ซึ่งยังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้จะสตาร์ทติดไหม มาร์กมันเลื่อนมันเอียงจริงไหม คลิปนี้ไม่ตัดเลยนะครับพี่น้อง FC นะ คลิปนี้เราจะไม่ตัดนะ ตรงนี้นะครับมาร์ก T นะครับ มาร์ก T นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มือสั่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูมาร์ก T นะครับ มาร์ก T ไหม ตัว T ไหมน่ะ มาร์ก T นะครับ มาร์ก T ตรงนะครับ มาร์ก T ตรง แล้วก็มาดูกันที่ตรงนี้ นี่ตำแหน่งมาร์ก มาร์กนะครับ มันเลื่อนไปประมาณสองฟันเฟือง สองฟันเฟืองนะครับ สองฟันเฟือง ทีนี้จะทำการสตาร์ทให้ดูนะ ไม่ตัดเลยนะ คลิปนี้ยาวๆ ไม่ตัด นี่นะ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ทำการสตาร์ทเลย อ้าว เปิดหรือยังเนี่ย อ้าว ปลั๊กหัวเทียนไม่ใส่ <laughs> นะครับ ติดไหมทีนี้ เดินเบาได้ด้วย ขี่ได้นะครับ แต่อาการมาร์กไม่ตรง สังเกตเสียงมันออกกองนะครับ เสียงมันออกกองให้สังเกตดูนะ มาร์กไม่ตรง นะครับ นี่แหละนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อ มันก็จะเถียงอยู่วันยังค่ำนั่นแหละนะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับ แค่นี้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันครับ